สำหรับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สี่สิบ Series เนี่ยมันจะมีรุ่นบนสุดเป็น RTX สี่พันเก้าสิบ ใช่ไหมแล้วก็มีรุ่นต่ำสุดเป็น RTX สี่พันหกสิบ นะครับ จริงๆแล้ว สี่พันห้าสิบ มันก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การ์ดจอแยกครับมันเป็นการ์ดจอที่อยู่ในพวกแล็ปท็อปอะไรเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับ RTX ห้าสิบ เนี่ยดูเหมือนว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะมี RTX ห้าพันห้าสิบ ในแบบการ์ดแยกออกมาด้วยนะครับ อันนี้เอาข้อมูลจากไหนนะครับ เป็นจากทาง EEC นะครับหรือว่า Eurasian Economic Commission นะครับ อันนี้ทาง Zotac นะเขาได้มีการยื่น filing การ์ดจอไว้หลายรุ่นเลยนะครับไอ้ยื่น filing ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าให้เดานะก็คงจะเป็นในเรื่องของการยื่นจดทะเบียนนะครับ โดยมีการแจ้งชื่อรุ่นและรายละเอียดของสินค้าไว้กับทาง ECC นะครับว่าเราเนี่ยอาจจะหรือว่าจะมีสินค้าชื่อรุ่นตามนี้เข้ามาขายเป็นการบอกเขาไว้ล่วงหน้าเท่านั้นเองนะครับ จากชื่อรุ่นแล้วนะครับเขาก็มีการจดไว้เยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ RTX ยี่สิบ RTX สามสิบ RTX สี่สิบ แล้วก็พอเป็น RTX ห้าสิบ เนี่ยก็จัดมาครบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เรามีอยู่แล้ว ไปจนถึงรุ่นที่ยังไม่เปิดตัวแต่คาดว่ามีแน่ๆ อย่างเช่น RTX ห้าพันหกสิบ แล้วก็ ห้าพันหกสิบ Ti ครับ และอีกอย่างหนึ่งฮะจะเห็นว่ามี RTX ห้าพันห้าสิบ ใส่เข้ามาด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้ฮะแม้ว่า NVIDIA เนี่ยจะยังไม่ได้เปิดตัว หกสิบ Ti กับ หกสิบ อย่างเป็นทางการ แต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีแหละใช่ไหมเพราะว่า gen ทุก gen ที่ผ่านมา มันก็มีนะครับ gen นี้ก็คงจะมีเหมือนกัน แต่ว่าไอ้รุ่นที่มันโดดๆออกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว ห้าพันห้าสิบ นะครับ แต่สำหรับรุ่น ห้าพันห้าสิบ อันนี้อาจจะต้องมาคิดเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแม้ว่า gen ที่แล้วเนี่ยมันมีสำหรับแล็ปท็อปจริงๆ gen นี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าแล็ปท็อปจะมีหรือเปล่าเดสก์ท็อปจะมีไหมอีกอย่างฮะก็คือการจดทะเบียนกับ ECC เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจำเป็นจะต้องมีสินค้าจริงๆนะครับอาจจะเป็นการแจ้งจดไว้เฉยๆแล้วไม่ได้เปิดตัวสินค้านั้นออกมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอย่างก่อนหน้านี้ฮะเราได้เห็นอีกแบรนด์ครับ Palit นะครับอันนี้มีการแจ้งจดอะไรบ้างรู้ไหมฮะมีหมดเลยนะครับ RTX ห้าพันเก้าสิบ Ti Super ก็มาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้จริงนะครับแต่เพียงแค่ในกรณีของ Palit เนี่ยดูแล้วอันนั้นจะเป็นการกว้านจดไปมากกว่าในนั้นเนี่ยก็มี RTX ห้าพันห้าสิบ แล้วก็ ห้าพันห้าสิบ Ti เข้ามาด้วย แต่สำหรับ Zotac อันนี้ดูมีความเป็นไปได้จริงมากกว่า เพราะว่าทุกรุ่นที่เขาแจ้งจดมาเนี่ยมีจริงและมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีจริงอย่าง หกสิบ Ti กับ หกสิบ เนี่ยมันก็คงจะมีเพียงแค่มันจะมี ห้าพันห้าสิบ รุ่นเดียวที่โดดออกมาแล้วยังดูครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับงานนี้ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงครับคิดว่าจะมีไอตัว ห้าพันห้าสิบ เข้ามาจริงไหมและถ้ามีจะมีแบบเดสก์ท็อปด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีแค่ตัวแล็ปท็อปเฉยๆก็สามารถคอมเมนต์เข้าคุยกันได้ครับแต่ผมต้องแจ้งให้ทราบนะครับในกรณีของ gen ที่แล้วเนี่ยตอน RTX สี่สิบ เนี่ยมันก็มีข่าวลือของตัว RTX สี่พันห้าสิบ ออกมาเหมือนกันนะครับมีการจดทะเบียนเป็นรุ่นของ RTX สี่พันห้าสิบ Desktop เข้ามาด้วยแต่สุดท้ายจริงมันก็เหลือแค่โน้ตบุ๊กนะฮะ